รู้ไหมทำไมเราถึงไม่แข็งแรงครับ ทั้งทั้งที่เราออกกำลังกายก็แล้วนะครับ คุมอาหารก็ดี แต่เรายังเจ็บป่วยครับ แล้วก็ยังมีโรคประจำตัวอยู่ดีครับ ก็เพราะว่าร่างกายของคนเราเนี่ยมีความเสื่อมครับ แต่ความเสื่อมในที่นี้เนี่ยไม่ได้วัดจากตัวเลขอายุที่มากขึ้นครับ แต่มันวัดจากตัวเลขอายุของเซลล์ แล้วเจ้าอายุของเซลล์คืออะไร อายุของเซลล์นะครับวัดด้วยเทโลเมียร์ครับ แล้วเทโลเมียร์คืออะไร เทโลเมียร์นะครับเป็นหนึ่งในโครโมโซมของร่างกายครับ ซึ่งโครโมโซมในร่างกายนะครับจะมีลักษณะนะครับเหมือนแท่งคู่ปาท่องโก๋ครับ ไอ้เจ้าแท่งคู่ปาท่องโก๋ตัวนี้นะครับเขาจะมีหางอยู่ครับ ซึ่งในส่วนปลายสุดของปาท่องโก๋นะครับเราเรียกว่าเทโลเมียร์ครับ เจ้าเทโลเมียร์นะครับเป็นตัวชี้วัดอายุของเซลล์ครับ เทโลเมียร์นี่นะครับจะมีความยาวมากๆเลยครับตั้งแต่เราแรกเกิดมาครับ แต่เจ้าความยาวของเทโลเมียร์นะครับจะมีการหดสั้นลงเรื่อยๆเรื่อยๆเมื่อมีการแบ่งตัวของเซลล์ครับ ดังนั้นเราจึงต้องการสารต้านอนุมูลอิสระครับ เพราะว่าสารพวกนี้นะครับจะไปช่วยเพิ่มเทโลเมียร์ให้มีความยาวมากขึ้นครับ Nuviv โฟร์ in วัน Solution ตัวนี้นะครับพัฒนามาจากสารนวัตกรรมรางวัลโนเบล Resveratrol Cell Matrix ครับ สารตัวนี้นะครับจะให้การต้านอนุมูลอิสระนะครับมากกว่าสารทั่วไปอ่ะถึง สามร้อย เท่า ถ้าหากเพื่อนสนใจนวัตกรรมสารต้านอนุมูลอิสระ Resveratrol Cell Matrix ของ Nuviv ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถกดเพิ่มเพื่อนด้านบนนี้ได้เลยนะครับ แล้วสุขภาพที่ดีครับจะส่งตรงถึงหน้าบ้านเพื่อนๆครับ